สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฮิติรัตน์ชัยตา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เลขที่ 7 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวใน อำเภอสันป่า
Not very good with people.
ตองค่ะ
If you don't start a conversation, we won't have one.
สถาน ที่ท่องเที่ยวใน อำเภอสันป่าตองนะคะ ก็มีเยอะแยะค่ะ แต่ที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะก็คือหนองสะเลียมค่ะ หนองสะเลียมตั้งอยู่ที่บ้านต้นผึ้งหมู่ที่ 9 ตำบลยุหว่าอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ นักท่องเที่ยวอาจหาประวัติได้ที่วัดป่าเจริญธรรมเพิ่มเติมได้นะคะ ประวัติได้จารึกไว้ว่า เมื่อ ปีพุทธศักราช 2389 ปีมะเส็งวันพุธเดือน
Not very good with people. If you don't start a conversation, we won't have one.
6 ใต้ 8 เหนือ
We won't have one.
ขึ้น 15 ค่ำเป็นวันที่บ้าน
If you don't start a conversation,
และวัดศรีดอนชัย ล่มจมลงในแม่น้ำ
we won't have one.
ทั้งหมด
We won't have one.
630 หลังคาเรือน มีบริเวณกว้างถึง 170 ไร่ คงเหลืออยู่แต่บ้านแม่ไม้บัวเขียวหลังคาเดียวเท่านั้น
หลังคาเดียวเท่านั้น
ณ ปัจจุบันนี้หนองสะเลียมมีขนาดใหญ่จะมีถนนขับวนได้โดยรอบ ตรงกลางหนอง สะเลียมมี
Not very good with people.
ถนนยื่นเข้าไปเป็นอาคารองค์การบริหารส่วนตำบลยุหว่า
If you don't start a conversation,
ตอนเย็นๆ
not very good with people.
จะมีการออกกำลังกาย
If you don't start a conversation,
เช่น วิ่งรอบหนองปั่น จักรยาน
we won't have one.
เตะบอล นำสัตว์มาปิกนิกนั่งกินลมชมวิวก็ได้
We won't have one. If you don't start a conversation,
แต่สำหรับสาวๆ คนไหนที่ต้องการแรง บันดาลใจ
we won't have one. We won't have one.
ในการ ลดความอ้วนแล้วก็สามารถไปที่หนองสะเลียมก็ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะมีผู้ชายหล่อๆ กล้ามใหญ่โตๆบิ๊กบึ้มนะคะ ไปวิ่งที่หนองค่ะ แถมยังไปวิ่งได้ทุกวันนะคะ โดยไม่เสียค่าใช้บริการค่ะ ถึงขนาดนี้แล้วไม่มาไม่ได้แล้วค่ะ